เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึงข้อ สิบเก้า แล้วนะคะทุกคนมนตรี along with his friends จุดๆ from เชียงใหม่ to Bangkok at the end of this year มนตรีใช่ไหมคะ มนตรีเป็นประธานของประโยคนี้แล้วเนาะเป็น subject นะคะ มนตรี along with his friends นะคะ จะทำอะไรสักอย่างถูกต้องไหมคะ from เชียงใหม่ to Bangkok จากเชียงใหม่ถึงถึงกรุงเทพใช่ไหมบอกสถานที่นะคะ at the end of this year บอกเวลาถูกต้องไหมคะอ่ะทุกคนมาอีกแล้วดูจาก choice เนี่ยต้องเป็นเรื่องอะไรคะทุกคน เรื่อง tense แน่ๆเลยถูกต้องไหมทุกคน มีเรื่อง tense นะคะ ข้อนี้นะเป็นเรื่อง tense นะคะ แล้วก็เป็นเรื่อง subject นะคะ กับ verb agreement ถ้าใครทำข้อนี้ผิดนะคะ และอยากไปหาแบบฝึกหัดเพิ่มแบบเฉพาะเรื่องนะคะ ก็คือสองเรื่องนี้เลย tense กับ subject กับ verb agreement นะทุกคน อ่ะ มาดูกันก่อนนะคะ เรื่อง tense ก่อนเลยก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าข้อนี้เนี่ยเขาเขาทำไมคะ ก็เหมือนจะแอบแกล้งเรานิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่า at the end of this year นะคะ แปลว่าอะไร ปลายปีนี้ใช่ไหมคะ ปลายปีนี้เนี่ยเป็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตคะ เป็นอนาคตถูกไหมเอ่ย เป็น future เนาะ at the end of this year ก็คือปลายปีนี้ก็ยังไม่ถึงนะคะทุกคน ถ้าบอกมาถ้าถ้าโจทย์บอกว่า at the end of last year นะคะ ก็คือปลายปีที่แล้วก็เป็นอดีตแน่นอนอยู่อยู่แล้วใช่ไหม แต่พอ at the end of this year เนี่ยไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบ current นะคะ ไม่ใช่ปัจจุบันเนาะ มันเป็นอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย choice เนี่ยต้องเป็น choice ที่เป็น future ทีนี้เรามาดูกันดูดูนะคะ อันนี้ is planning เนาะ อันนี้ are planning อันนี้ have been planning choice ที่สี่นะคะ plans choice ที่ห้า plan อ่ะ choice หนึ่งนะคะ is planning to cycle มันหน้าตาเหมือน เหมือนอะไรคะทุกคน เหมือน ปัจจุบันถูกต้องไหมคะ present tense นะคะ แต่ว่าทำไมเอ่ย is นะคะ is am are ใช่ไหม บวก verb ing เนี่ย นอกจากจะแปลว่ากำลังทำใช่ไหมคะ กำลังทำอะไรสักอย่างนะคะ ที่เป็น present แล้วเนี่ย มันยังแปลว่าอะไร มันยังแปลว่าอะไรได้อีกคะ มันยังแปลว่าจะทำใช่ไหมคะ ที่เป็น future tense ได้อีกนะทุกคน อันนี้คือแน่นอนใช่ไหมคะ จะทำแน่นอนนะ คือแบบวางแผน วางแผน วางแผนไว้แล้วนะ มันจะคล้ายๆกับ will ใช่ไหมคะ will บวก verb หนึ่ง คือสองตัวเนี้ย ถ้าในรูปของ future tense เนี่ย อันเนี้ยก็คือจะทำใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือจะทำแน่ๆนะคะ จะเน้นกว่านะว่าทำ ทำ จะทำแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้เป็น present ก็ได้ เป็น future ก็ได้ ถูกต้องไหมคะ อันนี้ก็เป็น present ก็ได้ ถูกป่ะ future ก็ได้ แต่ว่า is planning คืออะไร วางแผนถูกไหม กำลังวางแผนหรือ is planning to ใช่ไหมคะ have been planning อันนี้แน่นอนว่าเป็น present นะคะ have been planning ยังไงก็เป็น present ถูกต้องไหมเอ่ย present perfect continuous นะคะ ชื่อ tense อันนี้เนาะ ทุกคนไม่ต้องรู้ขนาดนั้นก็ได้นะที่จริงแล้ว plans for cycling กับ plan to cycle นี่เป็นอะไรเอ่ยทุกคน เป็น present sim ถูกต้องไหมคะ present sim แน่นอนนะ present simple นะคะ โอเค หลังจากที่เราดูเรื่อง tense ไปแล้วนะคะ เราจะมาดู subject กับ verb agreement มั่ง เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะ ทุกคนจะได้แบบมองง่ายๆ แล้วก็ subject อันนี้อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ subject บวก verb agreement ก็คืออะไรเอ่ย เรื่องนี้ subject กับ verb agreement ทุกคนสังเกตไหมเวลาเราพูดเนี่ย เราจะพูดว่า I do something แต่ถ้าพอเป็น she ปุ๊บเนี่ย จะเป็น she does something ถูกไหมคะ หรือว่า Jenny and Anna do something แต่พอเหลือแค่ Jenny ปุ๊บ ก็จะกลายเป็น Jenny does something หรือว่า Anna does something อันนี้แหละค่ะทุกคน เรื่องเล็กๆ เรื่องนี้อ่ะ ชื่อว่า subject กับ verb agreement นะคะ ก็คือ การที่ verb นะคะ มันผันตามประธานนั่นเอง เรามาดูข้อนี้ประธานคือมนตรีใช่ไหมคะ ทุกคนถ้าเจอมนตรี แล้วก็ถ้าเจอประธานนะคะ แล้วเจอแบบนี้นะทุกคน along with his friends ทุกคนอาจจะคิดว่ามนตรีไปกับเพื่อนใช่ไหมคะ มันต้องเป็นประธานพหูพจน์แน่เลยใช่ไหมคะ ต้องเป็น plural แน่เลยถูกต้องไหมเอ่ย แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะ ข้อนี้เนี่ยประธานเนี่ยเป็น singular นะคะ singular ก็คือเอกพจน์ถูกต้องไหมเอ่ย ประธานข้อนี้เป็นเอกพจน์นะคะ เพราะว่าประธานข้อนี้มีแค่มนตรีเท่านั้นนะ อันนี้เราโดนหลอกนะคะ ถ้าทุกคนเจอนะคะ คอมมาอย่างนี้นะ ทุกคนคือมันเป็นการขยายเฉยๆ มันบอกเราเฉยๆนะ มันแบบ คือถ้าเจอคอมมาแบบนี้นะคะ แสดงว่า แสดงว่ารู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ย คือถ้าตัดออกไปเนี่ยก็ไม่มีผลอะไรต่อประโยคนะคะ แต่ตัดมนตรีออกเนี่ยไม่ได้นะทุกคน เพราะถ้าตัดมนตรีออกปุ๊บ ประโยคนี้จะไม่มีประธานเลยถูกต้องไหมคะ มันไม่ได้นะ แต่ถ้าเจอแบบนี้นะคะ ไม่ว่า ไม่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตามนะทุกคน ถ้าเจอคอมมานะคะ อย่างนี้นะ ก็คือตัดออกได้นะ คือมีไม่มีก็ประโยคก็ความหมายเหมือนเดิมนะคะ ต้องการที่จะสื่อเรื่องเดิม แต่ว่าเนี่ยเขาแค่แบบเหมือนแบบบอกๆแถมๆมาเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ดูนะ ถ้าเราไม่ดูปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหลือแค่มนตรีใช่ไหมคะ ถ้าเหลือแค่มนตรีที่เป็นประธานหลักเนี่ย ข้อนี้ประธานก็เลยเป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ประธานเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้น verb ก็ต้องเป็น singular verb ถูกต้องไหมคะ กริยาเอกพจน์ถูกต้องไหมคะ singular verb มีอะไรบ้างทุกคน is ใช่ไหมคะ is หรือว่า does ถูกต้องไหมเอ่ย มันต้องเติม es หรือว่าอย่างคำว่า want ต้องการอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเป็น want ที่เติม s ถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องว่าว่า choice ไหนเป็น singular verb กัน choice แรกนะคะ is ถูกต้อง อันนี้ singular ถูกไหม อันที่สอง are อ้าว อันเป็น are ซะแล้วนะคะ อันที่สาม have อันที่สี่นะคะ plans อันที่ห้า plan choice ไหนบ้างทุกคนที่เป็น plural ชัดเจนมาก choice สองเป็น plural ถูกต้องไหมคะ choice สามก็เป็น plural choice ห้าก็เป็น plural นะคะ เพราะว่าถ้าถ้าประธานมีหลายคนแล้วเนี่ยกริยาจะไม่เติม s ถูกต้องไหมคะ ทุกคนจำง่ายๆนะ ประธานหลายคนแล้ว ประธานหลายคนแล้ว กริยาไม่เติม s กับ es ถ้าประธานนะคะ มีแค่คนเดียวเงาๆโดดๆนะคะ กริยาเนี่ยเขาจะเติม s es ไปเป็นเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็จะเป็นมนตรี plans ถูกต้องไหมคะ กับมนตรี is planning อ่ะ เราตัดสาม choice ไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เราทำเรื่อง tense ด้วยเนาะ เราบอกว่า tense ข้อนี้ต้องเป็น future ถูกไหม แสดงว่า choice สามเนี่ย เรื่อง tense ก็ผิดนะคะ ก็ไม่ได้ถูกต้องไหม เพราะเป็น present choice สี่เรื่อง tense ก็เป็น present choice ห้าเรื่อง tense ก็เป็น present นะคะ โอ้โห ชัดเจนเหลือ choice เดียวเลยที่ไม่โดนตัดเรื่องอะไรเลยถูกต้องไหมคะ tense ก็ถูก subject verb agreement ก็ถูกนะคะ ก็คือ choice ไหนเอ่ยทุกคน choice หนึ่งถูกต้องไหมคะ is planning to cycle นะคะ ก็คือวางแผนนะ ว่าจะปั่นจักรยานใช่ไหมคะ จากเชียงใหม่นะมากรุงเทพเลยนะคะ ตอนตอนปลายปีถูกต้องไหมเอ่ย ทุกคนพอได้ไหมคะเรื่องนี้ไหวอยู่เนาะ tense กับ subject verb agreement นี่ก็เจอบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะทำข้อสอบอะไร รับรองเจอแน่นะคะ จะเข้ามหาลัยไหน ในไทยต่างประเทศนะคะ เจอแน่นอนนะทุกคน อ่า ได้นะคะ GAT ข้อนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานเลยนะ ถ้าใครยังไม่แม่นนะคะ ไปทวนเรื่อง tense กับ subject verb agreement ด้วยนะ ตรงนี้ก็คือบอกให้คร่าวๆเลยเนาะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเจอแบบ at the end of this year อย่างเงี้ยก็จะเป็น future นะ เรียบร้อยนะคะทุกคนข้อ สิบเก้า นะ ตอบ choice หนึ่งค่ะ is planning to cycle ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน เพราะดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม